พระไม่ดอก
อันนี้พระไม้
อืม
หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมู โอ
ร้องเพลงถ้วายเป็นเพิ่นก็เลยเอา
มาที่นี่
บ้านไหน
ชัยภูมิครับ
อืม
เดี๋ยวมาที่แรกวัน พ่อแย่หงา
วันวางงาคาราบาน
เอ
อ่าพ่อใหญ่หงาคาราบาน
อคือเด้
เราคือพ่อใหญ่หงาเบิ่งแล้ววันบ่แม่นพ่อใหญ่หงาครับพี่น้อง
เออ
อืม
พ่อแย่แผน
พ่อใหญ่แผน มีแต่พระอันนั้นทั้งนั้นเลย
เออ ว้าล้วนแต่ของดี
อ่านี่ก็จตุคามจตุคาม
แต่ตัวข้างต่างเนี่ยหมูคือหมูนี่เสพนั่งอยู่เนี่ยเนาะ
พระ เออ
นั่น
เออ นางอันนี้ขุนแผน อันนี้ขุนแผนขุนแผนวัดอย่างน้อยเนาะ
นี่ได้มาจากสุพรรณโดยตรงเลยคุณแผนวัดข้าง
เออนี่ได้มาจากสุพรรณโดยตรง
เล็กน้อยให้
ครับอันนี้น่าจะเป็นขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลเนาะครับน้อยเนาะขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล
อืม เคลือบ
เออเคลือบอันนี้ขุน ขุนแผนอุ้มนางมโนราใช่ไหม <laughs> ขุนแผนนี่คือกันครับพี่น้อง
ขุนแผนอุ้ม
อันนี้พระยังก่อนนี่ไอ้
อุ้มเมียขุนช้าง
กูผ้าอัน ยอดคุณพจน์นะ
เออพระยอดขุนพลของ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 ใส่
มันเป็นกู
เออมันกู
กูวัดไหนบุญ
โอ้สุดยอดเลย
อยู่บ้านคือสิเป็น ผู้ละที่กระสอบคนนั้นเนาะ
อันนี้ อันนี้กะน่าจะเป็นลักโยมมันบ่ ลักโยมบ่
อินรักอินรัก
อิน อินลัก
ยินละ
สายเหนือ
ของสายเหนือป้าไม่ใช่ของหนึ่งสาวเท่านั้นเลย พี่น้องครับบางคนเข้าใจว่าไอ้อ่า ขุนแผนนี่มันมันมันอ่าผู้ใดแขนแผนนี่คือแขนเพื่อเล่นสามบ่แมนคือพุทธคุณทางเมตตามหานิยมเนาะค้าขายทุกอย่างละ
อืม
มันบ่มีผู้สาว
สายเมตตามหานิยม
สืบมาแล้ว
เออ
บ่ได้แล้วบ่ได้เล่นสาว
ว่า
มาถ้าว่า
มีแต่ผู้สาวมาเล่น
เออสาว อยู่ในถุงมีวะครับนี่
ว่ามีมีจักอันด้วย
เออป้า ไหนไหนเบิ่งเบิ่งเบิ่งไง ครับมีโอกาสได้พ้อกันอยู่ปั๊มน้ำมันมื้อนี้มาหาเลาะซื้ออ่าลอตเตอรี่ หาเลาะซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าสิไปซื้อซื้อลอตเตอรี่ใส่วันเกิดเจ้าของละ
อันนี้มันเป็นพระใหม่เพราะว่ามักพุทธมักพุทธ
ทำไมทำไมครับ ทำไมโอ้ยผมบ่ได้นั่นมาซองอันนี้เหรียญแท้เลยนี่ เหรียญแท้เหรียญแท้พอไหม
ของแท้ทั้งนั้น
เออ
นี่จังเป็นเซียนแท้
นี่ นี่นี่เจ้าซองมึงนี่
ต้องกับบ่จักดอก
นี่กล้อง
จักแต่เมสซี่
ครับ <laughs> เออ
อยู่บ้านนี่
อันนี้ปล่อยวะนี่
หือ
ปล่อยวะ
อู้ปล่อยบ่ได้หายากหายากอีหลีเด้อส่วนสิได้น่ะ บ่ธรรมดาเด้อ
เอาอีดีได้ดีตัวนี้
หายาก
สิไปใส่ผู้สาวนะมันคือปวดคือโพแท้มันคือเหรียญตัวแท้นะ
บ่ เออบ่อีหลีนี่จะบ่พอเลย
กินปอบนี่ติ
ครับพี่รองอันนี้อันนี้อันนี้ปั๊มน้ำมันใส่ก่อนฮึปั๊มน้ำมันอะไรอย่างก่อนยัน
ตามน้ำมันสิเข้าด้าน
ปตทดะหน้าด้าน
ฝั่งลาว
หน้าด้านครับพี่น้องครับมื้อนี้มาหาเลาะซื้อลอตเตอรี่มาหาซื้อลอตเตอรี่แต่ว่ากะ บ่บ่พอดอกว่าสิซื้อหนึ่งเจ็ดบ่ได้ ว่ามื้ออื่นวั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 นเกิดผม
นี่แหละขอน้ำเพิ่น
ก็ได้ว่าสิซื้อหนึ่งเจ็ด้
ถือในเด อปูเอ้ย ถือซะเด้อมื้อนี้
อันนี้คือเคลือบนะครับเป็นขุนแผนเคลือบ
ถือตัวใดก็ออกตัวนั้น
อันนี้เบิ่งตะเพิ่นใส่กรอบหยังมันใส่กรอบใส่กรอบมีแต่กรอบไอ้เงินลงยาทั้งนั้นเด้นี่โอ้สุดยอดครับอันนี้ก็อาจเป็นเทียดไปเลยโอ้สุดยอดอีหลีพอดีมื้อนี้เซียนพาบ่มานำมันเซียนพามานำก็สิให้เบิ่งนำอ้ายอยู่เพิ่นอยู่เนาะ
เออ
อ่าครูอยากเพิ่นบ่ได้มา <laughs> เอา
โอ้หลายอยู่ว่า
โอ้หลายบ่ครับ
ส่วนส่วนมากสะสมแต่พระจริง
หึ
หากิน
ปากิ่งปากิ่งป
น้อย
ปวเรศ
เป็นตะไปเล่นน้ำจากมือแท้
มีปาวาเลสมี
เออสุดยอดเลย
หลวงปู่ดูมีให้ว่า
นั่น
เออ
ประเภทหลวงปู่นี่ว่าเจ็บไปเบิ่นนั่นจริง
หลวงปู่ดูนี่เนาะที่ว่าเพิ่นว่าไอ้หลวงพ่อหลวงปู่ทวดมาเกิดบ่หรือหลวงปู่หยังเกาะ
บ่ฮู้
เออที่ว่า
แล้วหลวงปู่เงินมาให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นก็สิฮู้อยู่ได้
เออ
บ่บ่ฮู้ดิ
เนาะ บ่
โอ้โห
หลวงพ่อเงินนี่โอ้บ่ฮู้
โอ้โห นี่เราบ่ได้ถือมานำ
ผมไปร้องเพลงเขาเดให้หน้าเวทีนะ
เออ เออ
ว่า เราเองอยู่ไหน
เออ
อยู่พิจิตร
เออ
ว่า
เออ
โอ้ที่จริงสายนั่นก็
เออ
ไปร้องอยู่พิจิตรเลยแฟนเพลงน่ะเดขึ้นมา
ไอ้ผมผมถามเลย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกนี่คือบ่ปล่อยจากองค์กันวะ แล้วหวงองค์ใดครับผมถามเนี่ยหวงองค์ใดครับ
ห่วง
ถามถึงถามถึงองค์ซ้ำ
หายากหายากหายาก้
เอ ยมันหายากอะเนาะ เป็นนั่นนั่นลักบ่คือเป็นนั่นไอ้ไม่ลักบ่คือ
กินลัก กินลักจะสิเป็นหยัง
อินลักเอออินลักอินลัก
เพราะว่าของสายเหนือ
เออสายเหนือ สายเหนือมันก็คักอยู่แล้วล่ะ
สายเหนือประเภท
อืม สายเหนือแต่แต่เจ้า
เออ
<laughs> เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม อ่าขอบคุณหลายๆโอ้
โอ้สิไปไสบัดนี้
ว่าผมสิกลับแล้วที่นี่
ก็ กลับมาแล้ว
ครับ
อยู่ไสบัดนี้บ้าน
ผมอยู่หนองไข่อยู่สาไข่นี่ล่ะ
อืม
อยู่สะไคนี่สมมุตินะ
เออเออ
แมน
แม่นอยู่บ่ล่ะ
บ้านเกิดอยู่ร้อยเอ็ดบุละ
เออ
อันนี้สายันเพิ่นก็มีอันองค์หนึ่ง
มา มาเอาเมียมันนี่มาเมียนี่มา
ก็
บัดใหญ่เพิ่นก็มีองค์หนึ่งกัน
เมียมาเอาผม
เอออันนี้ก็บ่ได้อยู่ไกลเนี่ย
เอามา บ่
อยู่โคกคังนี่ตำบลท่านควร
ว่าเอ
โอ
อ้
เออแล้วก็ไปเล่นน้ำจะได้อยู่บ้าน
ว้าย
เมื่อ
บ้านโคคำ
โคกคัง
โอ้คำ
ที่ถนนเนี่ยดำเลยล่ะบ้านเนี่ย
ว่า
ทีนี้รถตู้จอดอยู่
โอ้ยแต่ว่าพาอยู่บ้านหลายอยู่เนาะครับ
หลายสิเบิ่งครับ
ว้ายเดี๋ยวสิไปหาจังมืออยู่
ไปเล่นน้ำโยจะนะ
เออ
อ่าไปถามบ้านได้ซื้อบ้านได้ก็ไปถามเพิ่น
ชื่อชื่อประวัติชื่อประวัติ
ซื้อประวัติเอายันจำไว้หน่อยเด้อ
คือว่า
พี่หงา
อันนะ
พี่หงา
หลังหลังรถตู้หั่นน่ะ แม่น้ำโขงกับแก่สายากับแก่แถวนี้
เออ
อ๋อ
แล้วก็มีในเดี๋ยวจังหวัดหนองคายหลายเป็นโต
เออ เดี๋ยว ครับสิไปเล่นน้ำครับสิไปเล่นน้ำเด้อ
รถตู้ ก็เห็นตู้หลายๆแบบรถตู้หลายๆแบบ
เออ เอา เดี๋ยวมื้อหน้าเขาจังไปเบิ่งพาน้ำพี่หงาเรา
ติดถนนใหญ่โคกคำนี่เนาะ
เอออยู่ตรงข้ามเขาร้าน
บ้าน
ไดนาโม
รอ บ้านอาจารย์กิริชัยแถวนี้เนาะ
เลยขึ้นมาอีกอันนั้นมัน
เออ
เออ
เป็นทุ่งสว่าง
เออ
ขึ้นมาอยู่ตรงโคกคำ
เอาถามให้มันหูเรื่องกัน
ถอยไปทางพุ่น
เออ
ขึ้นมาทางเสียทั้ง
หรือมาทางพระธาตุ
เออ
เดี๋ยวมาทางสองห้อง
อยู่บ้านซุมืออยู่บ่ครับอยู่บ้านซุมืออยู่บ่ มื้อนี้ก็สิครับเอา
เอาเอาแต่นะ
เออ
ขอบคุณหลายครับผมครับครับ
เออ
ครับผม
ครับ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 
ไปเรียนน้ำก็ได้เออเดี๋ยวมาให้เบิ้ง
เอาขอบคุณหลายครับผมไอ้เอาครับผมครับครับครับ